Castle on the hill. Over the castle on the hill.
ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเราจะมาเล่น Plantsvszombie2 แหละรู้กันอยู่ <laughs> ก็เรามาถึงด่านบอสพร้อมแอบเล่นนี่เลย เราแอบเล่นนั่นแหละ โอ้ มาเลยมาเลย โอ้โหซอมบี้ <laughs> โอ้งัว อ้าว หัวหน้าแบบตายมากเลยงัวเนี่ย ให้อีกแถมให้อีกแถม เฮ้ยแถมอีกนัดแถมอีกนัด โคตรเยอะเลย มันเล็งตัวได้ดีมากเลยว่ะ <laughs> เป็นเวลาตายของแกแล้ว โอ้ผมเอาไก่มา ปลดล็อก achievement อีก โอ้ไก่ทอด ปับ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  เฮ้อ เรียบร้อยเครื่องพัง ชิวๆครับชิวๆ มา นี่เอาตังค์ช่วงนี้หิวเงินอยู่ เอาเรียก เข้าเม โอ้ ทำไมมาช้าจังเลยเฮ้ย งับ ตัวนี้ เฮ้ย ไอตัว อะไร พุทธาทู พุทเทโช ไอ้เจ้ามันฝรั่งร้อนมันทำอะไรได้ อ้าว เจ้า skill ดีมากเลยนะ ดีกว่าที่คิด ไป เวียบรักมาแล้วปิ้ว ง่ายๆครับทุกคนโคตรง่าย งามเรื่อง ที่แย่มาก อย่าบอกกูง่วงไอ้สัตว์กูง่วงไอ้เวรกูง่วงแล้ว มาไม่ได้หรอก ที่นี่มันอันตราย โอ้ แอก โอ้โห หูฟังสั่น <laughs> จี้หูฟังสั่นเลย เออ ฮอตพุตเตโต้ ไป เอาไป เอาให้แถม สวยครับพี่ หัวแตก หัวแตก โอ้ย นะ โอ้โนี่จริง กดเร่งเลย อยากลอง อันติ อ๋อ เอ้ยนี่มันก๊อปทะเลทรายว่ะ ก๊อปผิดอี รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้า มาแถมอีกลูก ทำไมตัวนี้มันเถื่อนแท้วะ มาไวก็ตายไวนะครับ อืม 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 อืมติด อืม ไปเร่งไป เออตายแล้วปลดล็อก โอ้โห เห็นแล้วฉันล่ะ อืม อืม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  ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปนี้ก็จบละบ๊ายบาย